ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่สี่แยกทมอครับวันนี้ วันนี้อยู่บ้านเหงาๆว่างๆก็เลยเตร่มาเที่ยวมาเจอออสซูมครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แสดงว่าติดสาวแถวนี้แน่นอน
นี่
นี่
ไม่ใช่หรอก
ติดแน่นอน
<laughs> ไม่ได้ติดไม่ได้ติด
หน้าแบบนี้ติดแน่นอน
ไม่ได้ติดไม่อยากให้เห็นหน้าเลยเพราะว่า
ถ้าหน้าแบบนี้ไม่ติดนะ
คือแบบทำงานเยอะ <laughs> วันนี้มาเจอพี่สายชนพอดีนะครับ
เออ
ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่า คราวก่อนนี่ชวนกันไปไปลงป่าแล้วทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะพาไปไปหาเรื่องกับน้องไอซ์เหรอ
ไหน
น่ะ
อ๋อไปไปเดี๋ยวไปจูไปดูเคเอฟซี
จอดรถไว้นี่ครับ
เขานะครับ
ครับ ว่าจะไปดูสะพานมันขาดขาดจริงไหม
ไม่รู้ ก็คนเห็นรถวิ่งเยอะแยะไป
อ๋อ
วันนี้ก็มาดูก่อนนะครับ
บังเอิญมาเจอออสซูมแล้วก็พาไป ไปหาเรื่องกับน้องไอซ์ครับ น้องไอซ์นี่เป็นเอฟซี
โอ้ป้านางนี่เขาใส่ล้อไว้ทำไม
ของนันทวันครับ
อย่าบอกว่าไม่เอาที่
ซึ่งไม่ได้เจอกันนานละ วันนั้นน้องไอซ์มาที่กระเทียมผมไม่ได้ทักครับ
ยังไม่พร้อมเลยยังไม่สวยเลย
ครับสวัสดีครับ วันนั้นเจอน้องไอซ์ที่กระเทียมไม่ได้ทักครับวันนั้น
มาเด้อร้านน้องไอซ์สีแยก
อืมสี่แยก
ขายทุกอย่าง
พิกัดสี่แยกทบครับ
ชิ้นใหญ่เท่าไหร่เนี่ย
วันนั้นเจอเขาที่กระเทียมครับที่นันทวันเราไม่ได้ทัก
สิบห้าบาท
กลัวเขาจะงอนวันนี้เลยแวะมาหาหน่อย
ได้จ้ามาแวะมานะคะน้องไอซ์ยินดีบริการ
แล้ว แล้วแล้ว แล้วถ้าหน้าหน้าอย่างนี้ แล้วถ้าหน้าอย่างนี้มีแบบว่าเมื่อกี้ไหม
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
หาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ว
คุยใหม่สิ
หาเรื่องแล้ว
<laughs> วันนี้เรามาปั่นเขาถึงร้านเลย
หน้าไม่สวยหันตูดโชว์ได้ไหมคะ
นั่นแหละ ไม่ได้ขอให้ถอดเกงได้เปล่า
แซวกันแซวกันครับ น้องไอ้นี่หายไปนานไปไปทำ
กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
เอฟ ซี หน้าจอนันทวันเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกครับ เดี๋ยวเมื่อวานได้ไปไหมที่ดงรักอ่ะ
เมื่อวานไม่ได้ไปเลย
พี่ไปไม่ได้ฝนตก
เออฝนตกหนักเหมือนกันอยู่นี่อ่ะ
เมื่อคืนจะวิ่งเข้าขวาวไปก็ไปถึงโคกปราสาทกลับเหมือนกัน
สวัสดีครับ
ติดตามนะจ๊ะ YouTube พี่สายชน
อืม
ข้าว หญิงกินเป็นด้วยบอก
วันไหนไม่ได้ไปงานก็นางก็มาอยู่สี่แยกทบครับ
เป็ น
แวะมาได้จ้า
พิกัดตรงนี้ตลอด ลูกค้าขายดีหรือไม่ดีดูแต่เรียงคิวครับเนี่ยเรียงคิวเลย
ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าเยอะ
อ่าลูกค้าเยอะ
สี่บอก
นี่ของอม
ทั้งหมดบอก
ได้ข่าวว่าสะพานทมขาดกันเลยมาดูจริงไหม
ขาดไหม ไม่จริงไม่จริง
ไม่ใช่
ไม่ขาด
ไม่ขาดเหรอ
ไม่ขาด
แสดงว่าข่าวลือ
พี่เอเอาไหนคะสิบห้าบาท
ข่าวลือนี่นี่นี่
เขาว่าขาดจนรถวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
อืมนี่
มันลึกเฉยๆ
เมื่อกี้ผมจะ
นี่อมมานี่กำลังจะกลับ
อ๋อ
รอกัน
รอกัน
สี่สิบ
ยังไงก็ต้องไปดูกับตาให้เห็นครับ
จ้ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมา
นี่เคยดูอมขี่รถข้ามไปมาหนูอมอยู่หัวแรกหนู
เออแสดงว่าข่าวลือข่าวลือก็ดีที่โชคดีมากครับมาเจอออสอ่ะ
ก็
ออสซูมยูทูบเบอร์เจ้าเจ้าชู้ครับ
ผม ไม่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 ใช่อย่างนั้น ดูหน้า ดูหน้าก่อน ถ้าหล่อเหมือนพี่สายชนพอว่าหน่อย
ดูนะ
นี่ยังไม่มีเมียเลย
มี
อายุจะห้าสิบแล้วยังหาเมียไม่ได้เลย
มีมีแต่ไม่ได้นับ มีแต่ไม่ได้นับ
มีเป็นร้อย
พี่จะเอาเมียแบบชั่วคราวหรือจะเอาเมียแบบ
ตอนนั้นเห็นเขานั่งเฝ้าเมนอยู่ที่ที่วัดโพศรีธารามใช่ไหม เห็นแต่เจ้านี้นั่งเฝ้าเมนอยู่
ไม่ใช่ไม่หาฮะ
ไม่มีอะไรไปขายของตรงหน้าเมนครับ อย่าเข้าใจผิด
แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่สายชนเป็นคน
พี่สายชนค่ะ
พูดแล้วกัน
จ้า
อย่าถ่ายเยอะเดี๋ยว เอฟ ซี หนูหาย
ไม่เป็นไรเขาอยากเห็นชัดๆอยู่ เขาติดใจตอนบ้านอะไรนะที่ไปดิ้นหน้าจอน่ะคงฮะบอก
น้องฮะน้องฮะ
อะไรไปดิ้นหน้าจอโดนโดนก็ทีบป่ะ
คลิปคลิปพี่เขาเข้าไปดูตั้งหกหมื่นกว่าพี่ต้องลบออก ช่องนั้นไม่ได้ตังค์ โอ้คนเข้าไปดูเยอะมากไอ้ตอนนั้นอ่ะ พิกัดทมอครับสี่แยกทมอ
โอ้ยตามหมดแล้ว
ร้านน้องไอซ์ครับ มีโอกาสผ่านก็แวะมาแซวเล่นงั้นแหละ
ยังคิดถึงเสมอ
เพื่อเอฟซี จะได้จะได้หายคิดถึงครับ แล้วยี่สิบสี่ไปไหม ยี่สิบสี่งานใหญ่
หลังจากหลังจากยี่สิบสี่ถึงจะออกเดินสาย
ยี่สิบสี่รู้สึกว่าหน่วยใหญ่จะลง
ครับ
จำปาทอง อืม
รู้อยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือเปล่า
เพราะว่าฝน
เพราะว่ายี่สิบสี่ต้องที่นี่ก่อน
โดนตาเนาะบ้านเรา ต้องรอให้หมดฝนก่อน
ไม่ต้องเผ็ดนะไอ้ไม่ต้องเผ็ดนะ
จ้ะ
ตัวเล็กกินด้วย
จ้า
ธรรมดาไม่ต้องไปไหนหรอกร้านน้องไอ้นี่อยู่ที่แยก้นี่ก็
เต ต้องไป เอฟ ซี รออยู่เยอะแยะเลย
แต่ว่าใจนางก็รัก <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ก็อยู่ได้ครับดู สถานที่ครับ
อยากให้ถ่ายแล้วตอนนี้พี่เล
กิเรล็อก
เอฟซีจะ
พี่ได้ข่าวว่าถนนขาดเลยมาเนี่ยอยากจะมาดู
ยังไม่ขาดหรอก
ไม่ขาดหรอกถนนนี้
ข้ามมาหาแม่ค้าทางนี้ได้
จะรู้เองเนี่ย นะ เมื่อวานไปดูรำเบอร์ก็แค่นี้เองแต่ในข่าวบอกว่า นี่
บ่ยี่เจ้าอม
พอผมไปดูแค่ประมาณสิบห้าเซน
บ่
มัน
วันนี้ยังไม่เยอะงั้น
ครับ
อมหนองแจ้งจากคนน้อยเจ้า
ตอนที่พี่ไปน้ำมันลดรถท่วมชน
ครั้งนี้ลึกกว่า
เออ
ตอนที่พี่ไปก่อนที่พี่ไปรถรถรถเก๋งวิ่งไม่ได้รถยนต์วิ่งไม่ได้ต้องอ้อมเอา
ก็ก็มีทางอ้อมให้อยู่แต่ก็เขาเขาทำทางเบี่ยงไว้ให้อยู่
ใช่
อมจะไป ประสาทมันสู้ตัวตรงดู
อืม
แล้วไปเจอไอ้
ครับมาแซวน้องไอซ์ประมาณนี้นะครับ
นั่นตรังอ่ะ
เนี่ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละขาดแน่นอน
เย็นๆก็แวะมาเลยอยู่อยู่ยันกี่ทุ่มครับตรงนี้
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเรียกได้จ้าช่วงถึงช่วงดวนตานะคะ
อ๋อ อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้จากวันนี้ไป
ใช่ค่ะ
อ๋อครับแวะมาเลยครับสี่แยกทมอน้องไอซ์บอกบริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
เรียกได้ค่ะเรียกได้
<laughs> เหมือนปะยางเลย
ปะยางสิบนาทีเอง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับครับพอปากคอประมาณนี้ครับ
แวะมานะคะ
น้องไอซ์บอกว่าแวะมาแวะมามาตะลิดมา
ตอนรีบมาไหม
น้องไอซ์รออยู่ครับสี่แยกทมอครับ ประมาณนี้ครับ
ไม่เผ็ดเนาะ
สวัสดีครับเนี่ย
หน้าบอกตรงเลย